เทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคณมการังกโรมาเซ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มายังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงราคณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงราคณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา ทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุคณะผู้แทนทั้งหมด สิบสอง ท่าน ถวายปัจจัยและไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ มีรายนามดังต่อไปนี้ครับ สำหรับเจ้าภาพถวายไทยธรรมมีทั้งหมด แปด ท่านนะครับ ดังรายนามดังต่อไปนี้นะครับ คุณปราณีเจือจันทร์ คุณวอบเปวัน คุณบุษบา คุณพิพรสองแคว คุณปิยวานยานสิริ คุณกนกพรบางแช่ม คุณปวินรัตน์ทิพบุตร คุณจันดีแก้วกล้า และคุณพัชนีแถลแถลงดี ขอเรียนเชิญครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญได้ถวายเลยนะครับ สาธุ และขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพทั้งหมด สิบสอง ท่านนะครับ ถวายปัจจัยบูชาธรรมแด่คณะสงฆ์พระเถรานุเถระที่มาเป็นเนื้อนาบุญในวันนี้นะครับ มีรายนามทั้งหมด สิบสอง ท่านดังต่อไปนี้ครับ คุณวนิดาครูซ คุณวิภาดาสมบุญเปล่ง คุณจินตนาน้อยเพ็ง คุณธนิสราเสนหอย คุณนันทนาศรีลาเทพ คุณอัจจิมาเขื่อนคำ คุณจำเนียนเฮ่งซุ้น คุณวดีเต็งประเสริฐ คุณลินดายิ้มพระ คุณอัญชรีอุบลอารัศมี คุณปวีนาขวัญดี และคุณสนามทองมูล ขอเรียนเชิญครับ พร้อมแล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับ สาธุ เรียนเชิญเลยครับ สาธุ
ท่านสาธุชนญาติโยม ที่ได้ชุมนุมกันในสถานที่นี้
สาธุ
ขอ อนุโมทนา บุญกุศลที่ ทางคณะได้ ร่วมกันจัด ให้มีการ ตักบาตร ถือว่า เป็นโอกาสดีที่ ชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ มาทำบุญ ในโอกาสที่ คิดว่าเป็น โอกาสสำคัญ รับที่ ผู้มีความตั้งใจในการทำบุญ ขอ อนุโมทนา กับ คณะ ที่ ดำเนินการ ให้มีความ สำเร็จสมความปรารถนาใน สิ่งที่ตั้งใจและปรารถนา ขอให้มีสุขภาพ กายใจเข้มแข็งต่อสู้กับชีวิตต่อสู้กับสัตว์ต่อ ต่อไป ขอให้มีพลังกายพลังใจเข้มแข็ง มี พลานามัยสมบูรณ์ ขอให้ คิดประสงค์จำนงสิ่งใดก็สมความปรารถนา คิด สิ่งใดก็ให้สมความ ตั้งใจ ขอให้ มีพลังกายพลังใจเข้มแข็ง ต่อสู้กับ อุปสรรคต่อสู้กับชีวิตต่อไป ขออนุโมทนาทุกๆท่าน
สาธุ
มณิโชติระโสยถา ทิโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิ ติกายุโก สัพพิติโย วิวัช ตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภ
ทางนี้มาโรยใส่ตรงนี้
วัต ตรายโย สุขี กายุโกภวะ ปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภ วัตรายโย สุขี กายุโกภวะ วิวัฒนสี ลิส จังวัตตาปจายโนจัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวโนสุขัง พะลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภ ตุเตภวตุสัพพ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุ กรา กรา ลำดับต่อไปคณะสงฆ์นะครับจะได้แปรแถวรับบาตรเรียนเชิญทุกท่านได้หันหน้าเข้าสู่แนวพรมแดงนะครับ โหตุ ทานที่ข้าพเจ้า ให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัด อาสวะกิเลส ออกไปจากใจ ของข้าพเจ้าด้วยเถิด กราบนิมนต์คณะสงฆ์แปรแถวรับบาตรครับ
ของแม่ไม่รู้กันหนูก็ได้อย่างเงี้ยป้า กับข้าวเราที่เราทำมาไปนู่นแล้วนะ ไม่หนูไม่ใส่คนนี้ใส่คนนี้ มาก่อนเลย เขาจะใส่หรือเปล่า สอง สอง สอง
ยายตื่นมาใส่บาตรทันเลยผี
เกือบไม่ทันเหมือนกันเนี่ย ยายลืมจุดธูปเรียก
ผีเนี่ย
รู้หรอกนะว่าฮอลแลนด์ชนะ
เอาใส่เลยย่ามไปเลยย่ามใส่ย่ามไปเลยย่ามใคร
ย่ามไม่มีเดี๋ยวท่านใส่บาตร
อยากใส่องค์นี้
จะใส่ผิดนะ
สบายดีไหมคะ
ทำไหมพี่
ให้หลวงพี่เขาหนักๆมากกว่าก็ได้เสีย
โอ้ยเดี๋ยวท่านไม่ไหว
ออกกำลังกาย
เอาแผนกรับไอ้ถุงไปไหนนะ ยา ก็เสียก็เสีย หมดแล้ว เออแผนกถุงไปไหนนะ ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วพี่
เอานี้ใครมีถุงยืมก่อนแล้ว
อ่ายืมก่อนนะฮะถุง
ปวดหนักแน่เลยดูได้ยิน
ท่านเดินกลับอีกรอบนึงไงฝั่ง เนี่ย โทษนะครับโทษนะฮะ อาพี่ยาไป ยา
เรียกคุณยาคือจินอินจันมารับก่อนนะ กินไง
อ๋อ
พร้อมนะพร้อมนะ N ทวี three
มหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปุติตังตุมังปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภ วัตวันตรายโย สุขีติ กายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง อัต ต รา ตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโร คาสุขิตาโหติสหสัพเพ หิยาติปิเต อัตถลาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโร คาสุขิตาโหติสหสัพเพ หิยาติปิเต อัตถลาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโห นะสหสัพเพ หิยาติปิ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภา เวนัสสดาโสทีภวันตุเต
สาธุ
นี่ถ่ายได้ตลอดไม่ ไม่ต้องขออนุญาตก็ถ่ายติด
เดี๋ยวพี่จิตมาเที่ยงค่ะ
พี่จะเดินเลยป่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
ไปได้เลยครับ
โน้ยฮะ